โอ้ย เบื่อ เซ็ง ไม่มีอะไรทำ อยากกินมะม่วง ไปทำยำมะม่วงกินกัน
ไปค่ะ ปอกมะม่วง ทำยำมะม่วงกินกัน นั่งอยู่ร้านเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรทำ ระหว่างรอแกตัดผมเสร็จ รอเก็บกวาดทำความสะอาด เราก็หาอะไรกินกันสิ รออยู่เฉยๆ ไม่ได้นะ ท้องมันก็ว่าง ปากมันก็หิว ทำไงได้ จัดมะม่วงไปเลยลูกหนึ่ง กินคนเดียวจุกๆ จ้า ใส่เครื่องปรุง ปรุงให้เสร็จ ผงชูรส น้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่ว ปลาแดกก็ว่าไปตั๊ว ทั้งเฮ็ดทั้งน้ำลายแตก โอ้ อยากสิบอกว่า
น้ำลายแตก
แล้วล่ะเด้อ บาดนี้มาค่ะทุกคน อุ้ย เบิ่งโลด โอ้ย แซ่บคัก บ่ได้กินมาโดนแล้ว มาเด้อ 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 กินนำบ่ กินนำบ่
กินนำบ่